ข้าวร้อนๆ คุณคิดว่าเป็นยังไง หมดหม้อไหมข้าว แกงแบบนี้ แกงป่าป่าแซ่บๆ ไม่ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ ไป ลุยกันเลย มื้อเย็น ข้าวร้อนๆ เอาแล้ว มื้อเย็น แกงหมู เป็นหมูสับนะเนี่ย สับเรียบร้อย ใส่ลงไป คานใจก็กดไลค์กดแชร์เลยครับ คลุกใส่ลงไป มะละกอสับไว้แล้ว ใส่ลงไป แกงแบบป่าๆบ้านๆครับ แกงแบบบ้านนอกอะ น้ำหน่อย คลุกพริก อ่า สุดท้าย มะละกอสุกแล้ว กะเพราลูกโดดอยู่ในนี้ ใส่เข้าไปทำเลย อ่ะ ไม่ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แค่นี้เดี๋ยวเสิร์ฟก่อน ดูอีกที เลย มะละกอแกงหมูสับ แกงแบบป่าๆครับ ให้ดูหน้าตา